สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J 569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ เริ่มกันนะคะ จริงๆจะเป็นการทำนายในส่วนของความรักรายไตรมาสนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาไตรมาสที่ 3 แล้วนะของปีนี้นะคะ ก็ลองมาดูกันซิว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวจังเท้าความให้นิดหนึ่งนะคะ ช่วงวันที่ 2 มิถุนายนที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกความรักเนี่ยจะไปในทิศทางที่แบบแคร์ใส่ใจห่วงใยนะคะ แล้วเหมือนกับเราต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวกันมาแบบนี้มากกว่า พอถัดมาจากนั้นวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ มันจะเป็นการทำให้หลายคนเนี่ยค่ะ รักแบบมีเหตุผล รักแบบใช้ความจริงเข้ามาเกี่ยวข้อง แบบมีเหตุมีผลคิดเยอะๆ ใช้เหตุผลเยอะๆแล้ว ไม่ใช่แบบ emotional แล้วแบบจะมารักกันแบบนี้อย่างเดียวไม่ใช่ ถัดมานะคะ ช่วงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ วันนั้นเนี่ยดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ หลายคนเนี่ยความรักจะแบบโรแมนติกอะแล้วก็เป็นความรักที่ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน เอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน ดาวศุกร์เนี่ยเขากลับเข้ามาสู่บ้านเกิดของเขาเองเนาะ ก็จะทำให้หลายคนค่อนข้างมีเสน่ห์มากขึ้น น่ารักมีคนเข้าหามากขึ้น และสุดท้ายของช่วงก็คือ 10 กันยายนนะคะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ของหลายคนเนี่ยค่อนข้างจะ intense มากแบบรักมากเกลียดมากหึงมาก หรือว่าเป็นลักษณะที่แบบเซ็กซี่แบบ อยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามามองเข้ามาตามเราเองแบบนี้ก็ว่าได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะ ต้องเล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงนี้นะแจงเนี่ยทำงานหนักมาก มีทั้งสอนโหราศาสตร์ตะวันตก ต้องตื่นมาเนี่ยตอนตี 5มาสอนนักเรียนที่ไทยเนาะ แล้วก็มีรับดูดวงนะคะ มีทำธุรกิจก็เล็กน้อยๆนะของที่นี่นะ แล้วก็ในระหว่างที่จะสอนเขาเราก็ต้องตั้งใจเรียนก็ต้องหาเรียนด้วย เพราะนั้นแต่ละวันเนี่ยชีวิตจะยุ่งเหยิงแล้วก็แบบเหนื่อยเพลียมากๆเลย แต่ก็มีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือ V3 ค่ะ V3 ของวาซาโยนะคะจนต้องบอกว่า คือ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะแจงใช้แล้วดีจริงๆท่านผู้ฟังนะคะ มันเป็น Energy Drink นะคะ ถ้าเหมือนคิดดูแล้วกัน ถ้าแจงไม่ได้ Energy Drink เนี่ย แบบตอนเช้าๆตื่นมาตอนตีห้าเพื่อมานั่งสอนหนังสือเนี่ย กินแต่กาแฟอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหว มันก็ไม่ร่าเริง มันก็ส่งพลังงานไปให้กับนักเรียนที่บ้านไม่ทันไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ พอหลังจากที่ได้ชงตัวนี้ดื่มนะ คือแบบทำง่ายมากก็คือฉีกซองนะคะ แล้วก็ชงกับน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ shake shake แล้วก็ดื่มกินนะคะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆด้วย แต่ว่าใส่เป็นแก้วแบบนี้มานะคะ ผสมน้ำแข็งแล้วก็ดื่มนะคะ ตัวนี้นะคะส่วนผสมเด็ดๆของเขานะคะ ก็จะมีเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณดื่มง่ายแน่นอนนะคะ คุณดื่มรสชาติดีแน่นอนนะ แล้วก็จะมีตัวชาเขียวนะคะ ที่แจงรู้สึกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการ burn นะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นรสกีวีสตรอเบอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นถามเรื่องการดื่มเนี่ยดื่มง่าย แล้วส่วนตัวที่ใช้อ่ะคือ ใช้แล้วมันตื่นอ่ะตัวเอง มันกระตือรือร้นในการที่จะทำส่งพลังงานดีๆ บวกๆให้กับนักเรียนแล้วรวมไปถึงการทำวิดีโอดีๆออกมาให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดตามข้อมูลใต้คลิปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ V3 นะคะของ แบรนด์วาซาโยนะจ๊ะ เผื่อว่าใครสนใจอยากกระปรี้กระเป๋าอย่างแจงค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J 569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ รู้สึกว่าเราจะมีแนะนำไปแล้วต้นคลิป แต่ว่าสวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มาดูกันในส่วนของคลิปความรักของ ชาวสิงห์นะคะ ในช่วงเดือน กรกฎาสิงหากันยายนนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ ช่องนี้เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะจริงๆถ้าหลักๆเลยถ้าเป็นในเรื่องความรักอะค่ะแจงจะขอแนะนำเป็นการดูแบบลัคนากับ ดาวศุกร์นะคะจะค่อนข้างชัดมากกว่า แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ย ไม่ทราบนะคะ ก็เอาตามที่สะดวกก็ได้นะคะ โอเค มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันในส่วนของ ชาร์ตก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆแจงพูดถึงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา แต่แจงขอเท้าความนิดนึง ในช่วงวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะคะ หลายคนอันนี้ศุกร์เขาย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนขอโทษดาวศุกร์เขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ซึ่งจะเป็นเรือนที่ 12 ของคุณนะคะ หลายคนอาจจะไปพัวพันผูกพันกับความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความลับที่เป็นความรักบอกใครไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ แล้วก็ ในส่วนของ คือบางทีเป็นภาวะแอบชอบก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราแบบปกติเราไม่ทำอะไรให้ใครเลยเนี่ย แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะแบบไปแอบชอบแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยเขามากขนาดนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ ถ้าจะเห็นเนี่ย เนื่องจากความสัมพันธ์มันมีเนปจูนเข้ามาทำมุมเนาะ ตรงนี้เนาะ เนปจูนทำมุมฉากกับดาวศุกร์เลย ก็ต้องระวังบางทีถ้าเราไม่ได้ไปหลอกเขา เขาก็อาจจะมาหลอกเราได้ ก็ต้องระวังมากนิดนึง พฤหัสทรายดาวศุกร์ก็คืออาจจะมีคนที่เข้าหาคุณเยอะแหละนะคะ ในช่วงเวลานั้นก็อาจจะมีมากกว่า1คนก็ได้นะคะ วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ ก็จะมี New Moon Annular Solar Eclipse เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะเกิดในเรือนที่ 11 ของคุณนะคะ คือ as above so below เนาะ เวลาที่มันเกิดที่เรือนที่ 11 เรือนที่ 5 ก็เกิด แสดงว่ามีโอกาสสูงที่จะมีคนเข้ามาจีบมา flirt กับคุณนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีโอกาสได้ไปรู้จักมักจีคนใหม่ๆในสังคมของคุณนะคะ ทำให้คุณได้แบบมีคนเข้าหาคุณได้ หลายคนถ้าอยากมีลูกมีบุตรตั้งครรภ์ก็มีโอกาสเช่นกันนะคะ หรือไม่เราต้องระวังนิสัยตัวเอง ถ้าเราเป็นคนที่อ่อยเก่งเนี่ย คือด้วยความที่ South Node มันยังอยู่เรือนที่ 5 คือคุณจะมีความเคยชินกับการจะมีคนเป็นเข้ามาเป็นจุดสนใจอ่ะ แบบมีคนมาชอบมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ จริงๆถ้าเราตัดให้เป็นเพื่อนไปได้ก็ดี แต่ถ้าสมมุติว่า ใช้คำว่ายังไงดี มันมีโอกาสนะคะ เริ่มต้นมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบคุณอีกแล้วแบบเนี้ย จังจะพูดแบบนี้ก็ได้ แต่เราก็ต้อง ผิดถูกหรือว่า บริหารเสน่ห์ก็ระดับหนึ่งเนาะ แต่เราก็ต้องเห็นใจเข้าใจคนอื่นด้วย ไม่งั้นมันก็จะวนน่ะ เป็นเหมือนวัฏจักรของเรา วัฏจักรสงสาร เราไปทำโน่นทำนี่ เดี๋ยวเขาก็มาทำแบบนี้กับเราแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็ถัดมานะคะ เดี๋ยวแจงขออนุญาตใช้เป็น iPad ของแจงนะ ถ้ามันโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวโอเคไม่โอเค เห็นชัดไม่เห็นชัดยังไงก็คือบอกเนาะ เพราะว่าแจงไม่อยากจะปริ้นนะคะ ตรงนี้มันประหยัดพลังงานด้วยนะคะ ในส่วนของ วันที่ 24 มิถุนายนนะคะ Full Moon นะคะ ในราศีมังกร ซึ่งเขาจะอยู่ในเรือนที่ 6 ของคุณ พออยู่ในเรือนที่ 6 ปั๊บ มันก็ตรงข้ามกับเรือน 12 ก็คือเป็นภาวะแอบซ่อน เป็นภาวะ เหมือนมีความรักลับๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ฟูลมูนเป็นการจบนะ จันก็เข้าใจว่าคุณจะพยายามจะจบสถานการณ์ที่มันเป็นความลับนะคะ ที่มันคาราคาซังแบบนี้นะคะ จันคิดว่าคุณพยายามจะทำสิ่งนั้นเช่นกัน และวันที่ 25 มิถุนายนนะคะ เนปจูนนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะเดินถอยหลัง เวลาที่ปกติอะค่ะ ธรรมชาติของเนปจูนอะเป็นภาวะที่เห็นอะไรคลุมเครือไม่ชัดเจนเนาะ แต่พอเวลามันเดินถอยหลังปั๊บ คุณมีโอกาสเหลือเกินที่คุณจะเห็นชัดเจนได้นะคะ ถัดจากนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวนะเมลจะเข้าใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรก็จะต้องใช้คำว่าเหมือนกับคุณจะสามารถที่จะเลือกได้อะว่าจะเอายังไงหลังจากนี้เนี่ยฉันจะไปต่อไม่ไปต่อดีเนปจูนเวลามันเดินถอยหลังมันเป็นการกลับไปรีสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง repeat rethink นะคะเหมือนสิ่งที่มันเบลอๆอยู่รีเบลอนะคะก็เหมือนกับเราต้องกลับไปคิดแล้วแหละว่าอะไรที่มันทำให้เราเบลอมันคือความชัดเจนไหมเพราะนั้นคุณเองอะค่ะเหมือนจะพยายามตัดในส่วนของความสัมพันธ์ที่มันเป็นความลับๆอยู่เนี่ยนะคะเป็นไปได้สูงมาก27 เดือน มิถุนายนก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่คุณรู้สึกถึงความมั่นใจกำลังใจมั่นใจ ของคุณเองค่อนข้างจะชัดนะแล้วก็ รู้สึกสวยมีเสน่ห์นะคะมีคนเข้าหานะคะ เป็นจุดเวลาที่แบบไปที่ไหนคนก็ชอบอะพูดอะไรคนก็ชอบมากขึ้นก็ได้นะคะถ้าจะเห็นเนี่ยแต่ว่าศุกร์กับพลูโตมันทำมุมเล็งกันนะคะ จะต้องบอกว่าบางคนจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ manipulate ปั่นหัวหลอกใช้หรือว่าควบคุม control แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะต้องระวังนิดนึงแต่คุณน่ะจะสามารถแยกแยะเหตุและผลได้แล้วแหละว่าโอเคเพราะมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะฉันถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้เหมือนคุณจะ ตัดสินใจได้อะค่ะมันจะไม่มีความคลุมเครือแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วนะคะ9มิถุนายนนะคะ ขอโทษ9กรกฎาคมนะคะนิวมูนเกิดขึ้นในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นเรือนที่12ของคุณอีกแล้วนะคะ จึงต้องบอกว่า จริงๆมันเป็นความคาราคาซังเนาะนิวมูนเนี่ยบางคนอาจจะเจอภาวะลับๆซ้อนๆความรักซ้อนๆเนี่ยเหมือนจะตัดจบแล้วก็ไม่ตัดจบแล้วมันก็มีการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งมีคนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้หรือไม่การที่คุณได้คุยกับใครสักคนสมมติคุณแบบตอนแรกนะคุณคุยหลายคนแล้วคุณรู้สึกคุณคิดได้แล้วว่าคุณจะเอาสักหนึ่งคนนี่แหละ แต่คุณอาจจะไม่เปิดตัว แบบปกติที่เป็นคุณอาจจะคุยแอบๆไว้ก่อนยังไม่เปิดตัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ไปจนถึงวันที่21กรกฎาคมนะคะเมื่อศุกร์เนี่ยเขาย้ายนะคะเข้าสู่ราศีกันนะคะช่วงเวลานั้นเนี่ยค่ะคุณจะคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลนะคะมากขึ้นความรักเนี่ยมันจะมาจากการ service ดูแล take care ใส่ใจนะคะจะไม่ได้มาจากความหวานหรือว่า sex appeal สูงขนาดนั้นแล้วชอบกันแบบนี้จะไม่แบบนั้นแล้วนะคะคุณจะค่อนข้างคิดแบบมีเหตุมีผลมากขึ้นน่ะรู้ว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันจับต้องได้มันเหมือนมาจากการดูแลใส่ใจกันอาจจะไม่หวานขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันดูแลกันแบบนี้มากกว่านะคะทำให้แต่ไม่พูดอะไรเงี้ยนะคะจะมาแนวนี้ 23 กรกฎาคมนะคะ ฟูลมูนนะคะ เกิดขึ้นในราศีตรงนี้จ้ะ ตรงนี้จ้ะพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ในราศีกุมซึ่งเป็นเรือนที่ 7 ของคุณ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันคุณจะตัดสินใจได้ชัดเจนนะคะ เลือกถูกแล้วจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์ใครที่โสดๆมีโอกาสมีคู่สูงมากนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว จะเป็นการแต่งงานหรือจะเป็นการที่เหมือนกับ จบสถานะใดสถานะหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นการที่คุณถ้าคุณก็ต้องดูพฤติกรรมย้อนหลังเนาะ อันนี้การอ่านโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ย โดยเฉพาะโหราศาสตร์ตะวันตกนะ มันเป็นการเช็ควิถีชีวิตเราเองอะ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย ทะเลาะงอนกันตลอดเลยเนี่ย มันคือต้องจบอะ จบ คือเราอะรู้อยู่แล้วเนอะไหม เพียงแต่บางครั้งอะเราอะ ก็คาดหวังว่ามันจะดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทีเนี้ยถ้าเหตุไม่ดีอะ ผลจะดีมันเป็นไปไม่ได้อะ ถึงออกไหมคะ เราต้องไม่หลอกตัวเอง เราลองมองย้อนหลังไปซิว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาดูแลเราดีหรือเปล่า เขาใส่ใจเราหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้ดีมาเลยเนี่ย การที่เราจะขอให้แบบว่า เฮ้ย จบครั้งนี้ฉันได้แต่งงานเขาแน่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ มันก็ละครเกินไปเนอะไหม คุณก็คือจริงๆจังว่าหลายคนก็คงจะรู้แหละว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ฟูลมูนนะคะ เป็นการจบนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่เป็นไร ยังไงก็มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ถัดมานะคะ วันไหนอีกที่อยากจะบอก ก็ New Moon เนาะ 8 สิงหาคม เดี๋ยวนะ นี่ 23 23 23 ขอโทษด้วยค่ะ 8 สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็น New Moon นะคะ ในราศีสิงห์ ทีนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเลยนะคะ New Moon นี่แหละเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ รักตัวเองมากขึ้น ดาวศุกร์อยู่ในที่2 คิดทบทวน คือฉันน่ะเป็นคนที่ดีเก่งสวยหล่อและรวยและดูดีมาก เป็นจุดสนใจของทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เข้ามาข้องเกี่ยวเนี่ยควรจะเข้ามาดูแลฉัน ไม่ใช่ฉันวิ่งตาม เหมือนคุณจะตระหนักเรื่องนี้ได้อะเรื่องนี้เป็น self worth นะคะ เขียนผิดเขียนถูกตรงนี้เนาะ การให้คุณค่าตัวเอง พอคุณให้คุณค่าตัวเองปั๊บ คุณคิดได้ คุณก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต แล้วความสัมพันธ์เห็นไหมว่าณช่วงเวลานั้นนะคะ ศุกร์กับพลูโตเนี่ย ทรายกันนะคะ ทำมุม ยูเรนัสด้วย จริงๆมันจะเกิดเป็นตรีโกณ แต่มันจะไม่ทำมุมถึงซะทีเดียว ไม่เป็นไร แต่เอาเท่านี้ก็คือดีแล้ว แสดงว่ามีคนใหม่ที่เข้ามาแล้วแบบปุบปับเข้ามานะคะ คุณจะคุ้นเคยแบบ เราเคยเจอกันมาไหม ชาตินี้หรือชาติที่แล้ว อะไรประมาณนี้ มันจะแบบนี้รู้สึกเกิดขึ้นได้นะคะ ลองดูซิว่าได้เจอจริงๆหรือเปล่านะคะ 16 สิงหาคมนะคะศุกร์เขาก็จะย้ายค่ะเข้าสู่ราศีตุลช่วงเวลานั้นนะคะคุณทำอะไรคุณก็จะแบบมีเสน่ห์คุณจะพูดจะคุยจะเจรจาคนก็ชอบคุณมากๆเลยนะคะ คนจะเข้าหาคุณเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มันเป็นภาวะที่ใช้คำว่า เหมือนกับ ไม่ว่าใครก็วิ่งตามอ่ะพูดแบบนี้จะสวยมากปกติสวยอยู่แล้วก็คือสวยมากกว่าเดิมไปอีกแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ถัดมานะคะ22สิงหาคมนะคะ Full Moon in Aquarius นะคะก็ตรงนี้อีกแล้วนะคะเป็นการเนี่ยเรื่องคู่ถ้าเราได้คุยกับใครมาสักคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการเหมือนพิจารณาแล้วแหละว่าจะเอายังไงคบดีไหมหรือไม่คบนะคะถัดจากนี้นะ เนี่ยข้อไม่ดีของการใช้ iPad นะคะมันก็จะมีข้อความไลน์ขึ้นนะคะใน Facebook นะ ก็ตรงนี้ค่ะคุณจะตกลงอะค่ะตกลงปรงใจเอาไงนะจะคบดีไม่คบดีนะแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะก็เข้าใจว่า คือถ้ามองจากแพทเทิร์นเนี่ยมันเริ่มจากการที่มีคนเข้ามาหาเยอะจีบเยอะแล้วก็แต่คุณเองจะชัดเจนกับชีวิตคุณแล้วว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ถัดจากนี้พอหลังจากนั้นแล้วคุณจะพิจารณาใครที่ทำคะแนนกับคุณเยอะที่สุดใครที่ทำดีกับคุณไม่ใช่ว่าเฉพาะหวานอย่างเดียวแล้วคุณก็จะตัดจบเลือกมันจะเป็นแนวๆนี้นะคะในไตรมาส3เนี่ยถึงเนี่ยนะ แล้วก็ถัดมานะคะวันที่6 กันยายน New Moon ในราศีกันซึ่งเป็นเรือนที่2คือปกติอะสิงห์ก็จะเป็นจุดสนใจเป็นคนที่รักตัวเองมากอยู่แล้วณเวลานี้ค่ะจะรักตัวเองมากขึ้นจะรู้สึกได้ว่าเหมือนคนที่เข้ามา เราจะหันมารักตัวเองอะค่ะการอกหักของสิงห์นะ ถ้าอกหักอกหักมากเพราะคุณน่ะจะทิฐิสูง อีโก้สูงคือฉันน่ะดีมากเธอต้องมาชอบฉันไม่ชอบไม่ได้สิเพราะฉันดีขนาดนี้ โอเคถ้าเราอะมีความมั่นใจมากพออันนี้ยืมโค้ดยืมคำของคุณโอปอปานิสรามาพูดเนาะซึ่งแจงฟังแล้วตอนแจงอกหักเลยรู้สึกชอบมากคือถ้าเราอกหักเอ้ยขอโทษถ้าเรามั่นใจอะค่ะ มันไม่ใช่เป็นการที่แคร์ว่าชาวบ้านคิดยังไงการที่เรามั่นใจเนี่ยคือเรามั่นใจเขาจะคิดยังไงก็ช่างเรื่องของเขาแต่เรารู้ว่าเราทำอะไร อันนี้เหมือนกันเวลาที่เราเห็นคุณค่าตัวเองอะค่ะสิ่งถ้าเป็นแบบนี้ได้ชีวิตคุณจะพุ่งรุ่งไวมากไม่ต้องไปแคร์แดงคนอื่นอยู่ว่าเขาคิดยังไงกับคุณแล้วตอนนี้เป็นจังหวะที่คุณจะแบบกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองมากขึ้นจริงๆบอกไปคลิปที่ผ่านมาเนาะว่าเวลาที่แจ้งสอนโหราศาสตร์ตะวันตกความรักนะเรือนที่2อ่ะมันก็เป็นอีกเรือนนึงที่เราควรจะดูเพราะมันเป็นความรักเรารักตัวเองก่อนแล้วคนนั้นเขาจะมารักเราหรือเราควรจะหาคนที่เขาก็รักตัวเองไม่ใช่แบบ ไปเรื่อยเลยจ้าพี่ไม่แบบสนใจตัวเองเลยปล่อยปละละเลยแบบนี้มันก็ไม่ใช่เนอะไหม โอเค ถัดมานะคะ 20 กันยายน ฟูลมูนในราศีมีนนะคะ ซึ่งเป็นเรือนที่ 8 พอเรารักตัวเองปั๊บ มันก็มีโอกาสจะปักกันแหมได้นะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์เชิงลึกนะคะ intimacy เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ จบเริ่มต้นใหม่ มีค่ะ มีลองดูนะคะ มีหรือเปล่า ถ้ามีก็ เขียนตอบไปได้นะข้างล่างนะ โอเค น่าจะจบ โอเค จบแล้ว ก็ถ้ามองจากรูปการ 3 เดือนถัดจากนี้นะคะ เข้าใจว่าชาวสิงห์จากเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย มันดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เนาะ เพราะนั้นเนี่ยคุณก็จะแบบมีโอกาสได้พบปะพูดคุยหรือว่าเจอคนที่แอบชอบแอบคุยอะค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วอะคุณจะเลือกคนที่เขาดูแลคุณนะคะ เอาใจใส่ดูแล take care แล้วก็อาจจะไม่ใช่คนที่หวานแบบนั้น แต่เป็นคนที่ ทำอะไรให้เราอะ นึกออกไหม ทำอะไรให้ใส่ใจเราอะ แล้วคุณจะเลือกคนประมาณนั้นอะเข้ามาในชีวิต แล้วสุดท้ายคุณก็จะคิดแบบจริงจังนะคะ แต่มันจะเป็น step step ไปเนาะ ก็ลองดูว่าในช่วง 3 เดือนถัดจากนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องประมาณนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเปิดไพ่ให้กับชาวสิงห์นะคะ ว่าแล้วลืมอะไร ลืมใส่แหวน เริ่มต้นค่ะ an amazing opportunity นะคะ คือแบบโอกาสเข้ามาแบบ โหมันน่ามหัศจรรย์พันลึกมากๆเลยอะสิ่งนี้ แล้วก็เราจะต้องแบบมีความมั่นใจเนาะ มีกำลังใจที่ดีนะคะ คิดดีคิดบวกนะคะ มันมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะ คนนั้นอาจจะมาจากการทำงานก็ได้นะ หรือว่าเหมือนคุยกันประจำๆไปอะเป็นการแบบพัฒนาความสัมพันธ์อะเห็นแล้วพูดคุยกันไปยาวๆแบบนี้นะคะ The World ก็คือเป็นการจบเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วมันมีความจริงจังมากขึ้นเนาะ เสาอยู่ตรงนี้ด้วย คือคุณจะ เหมือนกับเลือกคนที่คุณจะจริงจังในชีวิตแล้วอะไม่ใช่แบบขำๆไปแบบนั้นไม่ใช่นะคะ แล้วก็ถึงเวลาแล้ว คือคุณจะมีความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องความรักนะ ครอบครัวสุขสันต์นะคะ ปัญหาครอบครัวก็คือเคลียร์ได้นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยดีกันนะคะ เรื่องลูกก็ดีมากนะคะ โอกาสแบบเกิดลูกก็มีนะคะ ให้กำเนิดลูกนะคะ ตรงนี้บอกไปแล้ว แล้วก็เราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ เคลียร์กันได้เข้าใจนะคะ สี่ไม้เท้าก็เกิดขึ้นนะคะ มีการเฉลิมฉลอง มีการแต่งงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะนั้นคนที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้ที่ว่าแอบคุยแอบคุยเนี่ย มันจะมีภาวะจริงจังไปได้นะ ขอให้คุณนิ่งเข้าไว้นะคะ เป็นพอนะคะ The Hermit นะคะ อาจจะมีการแบบ เราต้องไม่ตามอ่ะ เราต้องอยู่ตัวคนเดียวให้เป็น เป็นการ test นะคะว่าถ้าเราดีจริงอ่ะเขาต้องตามเราอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเราตามแล้วไปถึงหน้าบ้านแล้วเขาก็ยังไม่มาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ไม่โอเคเนาะ หมายถึงว่าเราอะนะ แล้วก็มันจะมีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ balance นะคะ ก็ทุกอย่างสิ่งต้องใช้คำว่า ไปในทิศทางที่มันสมดุลน่ะ คุณอย่าแบบ อย่าใจดีเกินไป หรือว่าอย่าใจร้ายเกินไปแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวแจงขอเป็นไพ่ Oracle ความรักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นคนโสดๆเลยนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ The Phoenix นะคะ ก็มีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ Transformation นะคะ เติบโตทางจิตวิญญาณ แล้วก็มันมีโอกาสได้เจอใครเข้ามาจริงจังนะคะ คนที่มีคู่นะคะ The Butterfly นะคะ เป็นการเปลี่ยนสถานะค่ะ เปลี่ยนคู่ก็มีโอกาสแต่งงานได้นะคะ แล้วก็ที่บอกไปต้องดูพฤติกรรมที่ผ่านมาด้วย ถ้าทะเลาะกันก็เลิกจบได้เช่นกัน มันมีการแบบเปลี่ยน new phase แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เราต้องเรียนรู้ตัวเองก่อนนะ ถึงจะแบบเติบโตได้เนาะ แต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้ stable นะคะ เสถียรนะคะ ไม่มีประเด็นอะไรนะคะ น่าจะมั่นคงด้วย น่าจะกลับมาคุยกันดีมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเป็นชายรักชายนะคะ ตรงนี้ coffin นะคะ ตายแล้วเกิดใหม่อะเริ่มต้นใหม่ transformation แบบนี้มี ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะ อันนี้ระวังนิดนึงเนาะ stab in the back ก็คือแบบโดนแทงข้างหลังอะทะลุถึงหัวใจนะ ต้องระวังนิดนึงเนาะ แล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอยู่ตอนนี้ทำไงดี heart with a key ก็คือ มันต้องเปิดใจอะเปิดคนใหม่เข้ามาซิว่าคนนั้นจะดีกว่าคนนี้หรือเปล่านะคะ เปิดใจนิดนึง ถ้าเป็นปัญหาอยู่มีปัญหาอยู่เนี่ยเป็นไงนะคะ เราต้องหา option นะในชีวิตนะ one night stand ด้วย คืออย่าระวังอะ บางทีที่มีปัญหาอยู่เพราะว่าเราอาจจะแบบ ปล่อยปละละเลยมากไปหรือเปล่านะคะ ต้องพยายามใช้คำว่ามีปัญหาอยู่ เราต้องพยายามคิดหาคำตอบอื่นๆ อย่าแบบไปตามแก้ปัญหา แต่หาอย่างอื่นเนี่ยมาแก้แทนนะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ คนเก่าจะวนมาไหมนะคะคำถามยอดฮิตที่ถามกันก็ เข้ามาดูอยู่นะ stalking นะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบกลับมาเลยเนี่ยก็คงจะไม่ใช่นะคะ ขอ1ใบสรุปนะคะของชาวสิงห์ในไตรมาสนี้นะคะ เดทค่ะ ก็ออกเดทค่ะ เจอคนใหม่ๆนะคะรักครั้งใหม่นะคะ แล้วก็ set up update นะ ก็คือแบบ วางแผนได้เลย ไตรมาสนี้ 3 เดือนถัดจากนี้คุณน่าจะมีคนเข้าหาเยอะได้เดทเยอะอยู่แล้วนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ